สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ YouTube ช่อง Praw Property นะคะ พาลูกค้ามาดูคอนโดค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่คอนโดดรีมนะคะ จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ก็จะอยู่ที่ชั้น 4 นะคะ ชั้น 4 ห้อง 85 นะคะ ห้องนี้นะคะทั้งขายแล้วก็ให้เช่านะคะ ขนาดห้องนะคะ 30 ตารางเมตรนะคะ หน้าต่างของห้องนี้หันหน้าไปทางทิศใต้นะคะ เพราะฉะนั้นห้องนี้จริงๆเวลาเปิด หน้าต่างก็คือลมจะโฟลว์ดีมากเลย เตียงห้องนี้จะเป็นเตียงขนาด 6 ฟุตนะคะ ภายในก็จะเป็น built-in นะคะของ SB นะคะ ขออภัยค่ะ ของ Concept นะคะ อันนี้เป็น built-in นะคะ ช่องเก็บของก็จะเยอะนะคะ อันนี้จะเป็นบริเวณห้องนอนนะคะ มีแอร์ทั้งหมด 2 เครื่องค่ะ เดี๋ยวแพรแพนให้ดูนะคะ ห้องตกแต่งไว้สวยเลยค่ะ มีตู้เสื้อผ้านะคะ แล้วก็ที่เก็บของเยอะมาก ประมาณนี้นะคะ ภายในห้องนะคะ ส่วนบริเวณห้องรับแขกนะคะ ตรงนี้ก็จะ built-in ไว้เช่นกันค่ะ ที่เก็บของคือเยอะมากเลยค่ะ สไตล์คอนโดเลยอะแบบ ใครของเยอะนี่ก็คือ สบายๆเลยอยู่ห้องนี้ ด้านนอกก็จะมีแอร์ 1 เครื่องนะคะ อันนี้ก็เป็นโซนทีวีค่ะ ห้องนี้รู้สึกจะมีอินเทอร์เน็ตด้วยนะคะ แต่ว่าแพรไม่แน่ใจนะคะว่าค่าบริการต่อเดือนจะเท่าไหร่ ถัดมานะคะจะเป็นโซนครัวนะคะ ที่นี่โซนครัวจะถูกแยกออกอีกฝั่งหนึ่งนะคะ มีประตูปิดนะคะ สามารถทำอาหารได้ เล็กน้อยนะคะ ต้องบอกว่าอย่างนี้ใช้กระทะไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าคอนโดเนี่ยก็จะมีแบบ ที่กัน เรียกว่าอะไร เหมือนไฟไหม้อะค่ะ ถ้าเกิดว่ามีควันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้จะเป็นโซนครัวนะคะ ถูกแยกออกมานะคะ มีเคาน์เตอร์ครัวค่ะ มีไมโครเวฟนะคะ แล้วก็มีตู้เย็นนะคะ ส่วน ตรงระเบียงเนี่ย ตรงนี้ก็จะมีม่านบังแสงนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ห้องน้ำก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ ห้องเล็กๆกระทัดรัด เดี๋ยวแพรวขออนุญาตพาไปดูวิวตรงระเบียงนิดนึง ด้านหน้ามีเซเว่นนะคะที่คอนโดนี้นะคะ ด้านหน้าจะมีเซเว่นแล้วก็ ตรงนั้นเป็นบิ๊กซีค่ะเห็นไหมคะ ด้านหน้าเลยเป็นบิ๊กซี วิวห้องนี้ลงไปก็จะเป็นสระว่ายน้ำ แบบนี้ค่ะ คอนโดมีลักษณะเป็นตัว L โอเคค่ะ วันนี้ใครหาคอนโดนะคะเพื่อลงทุนนะคะหรือว่าเพื่ออยู่อาศัยเองนะคะ หรือต้องการจะเช่านะคะสามารถติดต่อได้ที่ Praw Property เลยนะคะในส่วนของราคาแพรวขออนุญาต ลงรายละเอียดไว้ด้านล่างคลิปนะคะ หรือว่าเดี๋ยวแพรวมีเบอร์โทรค่ะลูกค้าโทรสอบถามได้เลยพอดี ในเรื่องของราคาเจ้าของห้องยังไม่ได้ให้ราคามานะคะแต่ว่าวันนี้แพรวขออนุญาตมาอัดรายละเอียดเอาไว้ก่อน โอเคค่ะวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ